เนี่ยดินมันบ่ดีนะ
ครับสวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศเฮา มื้อนี้ลงมาตกงานแล้ว ตกงาน
ตกงานก็
ตกงานมาหาเบิ่งไอ้ป๋าสามพีเป็นจั่งใดพุ่นน่ะ ป๋าสามพีทั้งขับทั้งเฒ่าแก่ใหญ่ โอ้ย แล้วคน
สารวัตร
รวย คนรวยแปลงทีละต้องสู้ชีวิต
ครับ ต้องสู้ชีวิต
ครับ ต้องสู้ชีวิต โอ้ ป๋าใหญ่แล้ว เอา
นี่รถต้องสู้อย่างนี้สารวัตรเสียง
ครับแม่น แม่น
นะครับ
ครับ บ่นะ
กันเหมือนเดิม
เอา สู้ สู้ รสชาติ รสชาติ เอาเบิ่งสิเป็นจั่งใด สิสู้ไหวบ่ดินแหม ป๊าด ท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ดินเป็นจั่งใดพุ่นน่ะ จวดจัด จวดจัด สิพาลงมาเฮ็ดงาน งานมหากาพย์แก่งน้ำตอน สิสู้ได้บ่พุ่นน่ะ กำลังประชุมกัน สิถมไปทางพุ่นครับ ลัดจนสุดสายพุ่นน่ะ โอ้ย ตัวสิได้เงินฝากปลาบักเหย้า เอา จั่งใดก็สู้กันละ เฮ็ดบ่เฮ็ดก็ต้องเฮ็ด รถถ้าบ่มีงวดนอนอยู่บ้านเหรอ อึบ อึบ โอ้ ดินมหากาพย์ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ สวัสดีครับผม สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ หัวหน้าแทรกเตอร์ปั่นแรลลี่ เอ้ย อายก็บุญ อายก็บุญครับท่านผู้ชม FC เฮาสุขุสุขคน สุขภาพแข็งแรง จวดจาด จวดจาด